อุ้ยเหมือนกันเลยฉันก็แพ้อาหารทะเล
จริงเหรอเห็นไหมล่ะเออเดี๋ยวมันก็หาย
ขึ้นไปตุ่มๆเลย
<laughs> ตุ่มๆแบบอาหารทะเลที่ชื่อลีลีลาอะไรนะ
อะไรนะ
เฮ้ย
มีแต่คนแพ้อาหารทะเล
ไป
พี่ออฟโรดครับ
ครับ
ออกมาปกป้อง น่ารักมากเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าพี่ต้าห์อู๋เขาให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนะ
อืม
อ๋อ
ทำไมถึงมันเกิดอะไรขึ้นพี่เราโดน action ยังไง reaction ยังไงทำไมถึงแบบอยากออกมาปกป้อง
คือเราอยู่กับเขามานานเรารู้ว่าเขาอะรู้สึกยังไงแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เขาด้วยมันคือหลายๆอย่างที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าทำไมยัง
ครับ
ผมไม่ได้ จัดละกันเขามีสิทธิ์ที่จะคิดได้แต่ผมแค่รู้สึกว่าการที่เขาคิดแล้วมาทำให้คนอื่นต้องเป็นทุกข์เนี่ย ผมว่าไม่ควรทำผมรู้สึกว่ามันควรจะเก็บไว้แล้วก็เก็บไว้ในใจแล้วก็อย่าทำร้ายกันเลยอะไรเงี้ยครับดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ครับมันเป็นยุคของการทุกคนรักตัวเองผมว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำกับการที่คนหนึ่งได้รักตัวเองแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจหรือตัวเองแบบรู้สึกดูดีขึ้นนั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเสียหายเลยก็แค่รู้สึกว่า ถ้าไม่ชอบไม่ต้องพิมพ์อะไร
แสดงว่าพี่ต้าห์อู๋โดนกระแสในแง่ลบบ่อยแล้วก็มันมี feedback มาหาเราเราก็เลยอยากจะที่จะแบบ reaction กับเรื่องนี้ออกไปใช่ไหม
เราอยู่กับเขาเรารู้สึกเราไม่อยากเขาเป็นหนึ่งคนที่ผมรักมากๆแล้วผมไม่อยากให้เขาต้องเสียใจผมรู้สึกว่าการที่ผมพิมพ์อะไรออกไปผมรู้สึกว่าผมได้พูดแล้วผมรู้สึกสบายใจแล้วอย่างน้อยผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมทำออกไปจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นบ้างไหมแต่ผมรู้สึกว่า อย่างน้อยผมได้ปกป้องเขามันเป็นความรู้สึกที่ผมก็รู้สึกดีด้วยเหมือนกัน
ตอนที่หนูพิมพ์มีปรึกษากันปะ
ไม่
ผมไม่รู้เรื่องเลย
เขาไม่รู้เรื่อง
เพราะว่า
แสดงว่าออฟโรดเข้าไปเห็นคอมเมนต์เห็นแบบในโซเชียลเองใช่ไหม
ด้วยแล้วผมทำงานด้วยกันด้วยแล้วผมรู้เลยว่าความรู้สึกของเขาเป็นแบบไหนเราอยู่ด้วยกันทุกวันเราเลยรู้ว่า พี่อู๋เขา แค่เขารู้สึกแย่แล้วผมรู้สึกว่าลึกๆแล้วเขาต้องการการปกป้องเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำหน้าที่ตรงนี้ด้วย
เห็นต้าห์อู๋บอกว่าก่อนที่จะไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยมีมาปรึกษามีแบบคือเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเขาจะไปขอพรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถึงได้อันเนี้ยมาอะไรอย่างเงี้ยเขา
อ๋อเหรอ หรอเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ
รู้หมด
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
เขาชวน
ท่านประทานมาครับ
เออ
เขาชวนผมไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เหรอ
ใช่แบบเผื่อแบบเขาแบบ
เพื่อว่าเราจะเป็นแนวในการขอพรบ้างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าอุ้ยแต่เขาจะขออะไรครับ
อ่า
อ่ะ
พระเจ้าประทานมาตั้งแต่เกิดคลอดออกมาก็หน้านี้
อ๋อ
ไม่ให้เขาให้เรารู้สึกว่าไปดูแลแต่ว่าเราตอนนั้นเราโอ้โหคิวไม่ได้จริงๆเพราะช่วงนั้นผมติดถ่ายซีรีส์ด้วยใช่แล้วมีเฟยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอาจจะไปไม่ได้แต่ว่าเสียดายเหมือนกันเพราะผมก็อยากไปเหมือนกันแต่เขามี
แล้ว ติดซีรีส์ครับ
เออ
โทรมาขิงนะโทรมาขิงนี่รถพี่อยู่ตรงแบบว่าแม่น้ำที่เราเคยมาถ่ายด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้
เออ อ่า
แล้วไปคนเดียวแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วก็ถือเนี่ยเซลฟี่อยู่อย่างงี้ไล่ให้
เซลฟี่
ใช่เราต้องเดินเยอะเดินเยอะ
ดูเนี่ย
อ่า
หน่อยเขาว่ากันว่า
มันจะได้ช่วยเนาะลดบวม
ฮะไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่
่
ผมก็ลุ้นนะเพราะว่าตอนนั้นแบตเขาจะหมดเขาจะชอบโทรมาเวลาแบตเขาใกล้จะหมด
เออ
แล้วเขาแบบตามหา power bank แล้วตอนนั้นผมก็กำลังจะถ่ายเข้าซีนต่อแล้วก็เลยแบบเป็นห่วงว่าแล้วสรุปเขา
อ่า ยังไง
หาที่ชาร์จแบตได้หรือเปล่านะ
เขา
เออ
เราส่งมาให้ดูคนแรกเลยไหมพอแบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ส่งนะครับก็คอก็ถาม
คอเลย
อ่
เป็นไงคือเรา
อ๋อ
า
ไปตัดผมมาอันแรกอ่ะอันแรกเลยอัน
ก็ เออ
อ่า
ไป
แรกเลย
อ่า
ทำดาวเพิ่มมาที่เธอ
อันแรกเราเออ
ตั้งแต่
บอก
ตัดผมมาผมก็ไม่ถ่ายรูปอีกเลย
เอ
อ่า
อ
ใช่เพราะว่าเราเป็นคนหัวรีบ
อ่าอ่า
มันอาจจะไม่เหมาะกับการดาวเพิ่ม
เออ
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ 100% ว่าดาวเพิ่มจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วเป็นยังไง
อ๋อเหรอ
แล้วไปดาวเพิ่มที่ original ของเขาคือที่เกาหลี
ใช่เกาหลีเลย
แล้วรู้เลยว่าน้ำยาเขาดีไง
ซึ่งมันดี
อ่า
มันดี
ทุกวันนี้กว่าเป็นเดือนกว่าจะคลายครับ
เออเหรอ
เออ
ใช่ผมสระรูดทุกวันเลยฮะ
ดีนะ
แล้วเทพย่านไหนที่เราไปขอพร
อะไรนะครับ
เทพย่านไหน
ย่าน กังนัมคลินิกกังนัมคลินิกกังนัมคลินิกครับ
ใช่กังนัมคลินิกเลยครับ
เราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ในฐานะที่เราแบบผูกพันกันมาสนิทกันมาพอเห็น หน้าของพี่เขาเรารู้สึกว่ามันมีความหล่อขึ้นเปล่งประกายไม่เหมือนที่ชาวเน็ตบางคนบางส่วนที่เขาวิจารณ์นะ
ว่าเขาหล่อนะ
เออ
ผมว่าเขารู้เขาเป็นคนที่รู้ตัวเองมากๆเพราะเขาเป็นคนแบบว่าคอยแบบสังเกตตัวเองตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมมั่นใจมากๆเลยว่าการที่เขาไปขอพรครั้งนี้อะกลับมายังไงก็คือ
อืม
เหมือนเดิมมีแต่คนบอกว่าผมหล่อเหมือนเดิม
เป๊ะ มันจะหล่อเหมือนเดิมยังไงหล่อขึ้นกว่าเดิมสิ
ต้องหล่อกว่าเดิมสิ
เออ
แค่เพิ่มได้มาอีกมุมหนึ่ง
เออ
เออ
อ๋อ
แต่ก่อนนี้ผมจะต้องยืนอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ได้สองด้านเลย
เดี๋ยว ได้หมดเลยครับ
แต่มันก็ยังดูโครงก็ยังเป็นเราอยู่
ใช่ยังคมยังเท่เหมือนเดิมเลยมัน
แต่ผมว่าดีใจที่เขาได้ไป
ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มมาขนาดนั้น
เพราะว่าความรู้สึกจริงๆอ่ะคือเขาว่าเหมือนเขาว่ามีปัญหาตรงช่วงกล้ามเนื้อตาตรงนี้ด้วย
ใช่ คือปัญหาหลักๆอ่ะไม่ใช่ตาตรงนี้แต่ว่ามันคือกล้ามเนื้อตาที่แบบตรงนี้ด้วยผม
ใช่
อ๋อ
มาสู้แสงไม่ได้กระพริบตาถี่แล้วก็คิ้วกระตุกไม่หยุดเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะมี artwork อันนึงปล่อยไปเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเลยคือ ช่วงเดือนที่แล้วเนาะเราถ่ายซีรีส์ด้วยถ่ายงานพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็มี fan meet ด้วยแล้วก็มี
อืม
fan meet กับ benefit ซึ่งมันต้องแบบถ่างตากับใช้ตาเยอะมาก
อืม
ใช
แล้วก็
่
มันกลายเป็นว่าเราพักผ่อนน้อยแล้วผมไปหาหมอมาเขาบอกถ้า3วัน7วันไม่หายกลับมาหาอีกซึ่งจริงๆแล้วมันผ่านไปเป็นเดือน
อืม
เป็นเดือนที่ผมไป fan meet แล้วคิ้วอ่ะมันกระตุกจนคนเห็นเลยครับว่ามันกระตุกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่ได้แล้วต้องพักผ่อนทีนี้ถือโอกาสพักผ่อนมันก็เลยถือโอกาสอะไรหลายๆอย่างใช่เพราะเดี๋ยวมันก็ปีหน้าก็คงไม่ได้คิดว่าจะมีเวลาไปพักอะไรแบบ
หลายๆอย่างเลย
อืมก็เลย
นี้
ใช่
ขอพรซะเลยทีเดียวให้จบ
ใช่
ใช
ถ้าหลายคนก็เข้าใจว่าเราไปทำเพราะสาเหตุอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการพูดคุยกับแฟนคลับของเราไหมว่าแบบที่ไปทำมาเพราะว่ามันมีปัญหาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
่
ผมว่าแฟนคลับรู้อยู่แล้วเพราะว่า
อืมรู้
มันเป็นช่วงที่แบบเราต้องพักบ่อยขึ้นแต่ก่อนเราลุยงานอย่างแฟนคอนแรกอ่ะเราไม่หยุดเลยอ่ะแต่นี้มันกลายเป็นว่าเราต้องพักบ้างต้องหยุดบ้างเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆมันกลายเป็นว่า ผมกลัวว่ามันจะไปโดนเส้นประสาทอะไรหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเพราะว่า
อ่า
มันเป็นเรื่องแถวเนี้ยมันน่ากลัวพี่
มีอะไรจะขอบคุณน้องเขาไหมครับที่ออกมาปกป้องแทนเรามันเดือดแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
ผม appreciate อยู่แล้วผม appreciate อยู่แล้วเพราะว่า จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เบื้องหน้าหรอกเบื้องหลังอ่ะเขาคุยกับเราแล้วเขาเป็นคนที่คือผมเป็นคนที่มีอะไรไม่ค่อย ออกมาบอกใครอ่ะว่ามันแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนที่ เก็บอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่รับรู้ได้แล้วเรารู้สึกว่าเขารู้แล้วด้วยนะเขาทำให้เราคลายแล้วด้วยแต่เขาก็ยังไปพิมพ์อะไรแบบนั้นอีกซึ่งแบบก็รู้สึกขอบคุณ
ไม่น้อยใช่ไหมครับ
ไม่น้อยมันถามว่ามันผมมาเข้าใจเหมือนที่ผมบอกไปว่าคาสามารถที่แล้วว่าโหคนไม่เคยเห็นหน้าผมอะเห็นรูปหล่อๆแล้วก็ไปเห็นวันนั้นเนาะที่มันบวมอะคนมันก็จะต้องคิดอยู่แล้วว่าเอ้ยทำทำไมหน้าเก่าดีอยู่แล้วซึ่งผมว่ามันเป็นความหวังดีของเขานะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจ
อืม อืม
แต่วันนี้ถ้าเห็นแล้วถ้าอยาก ดูอะไรก็สามารถติดต่อได้ตู่อ้ารับทำหน้านะครับเอ้ยไม่ใช่
โอ้มาอีกแล้วเหรอบริษัทใหม่เหรอ
เดี๋ยวพาเอาเปิดบริษัทใหม่แล้ว
บริษัทใหม่บริษัทใหม่
อู้
แซวเล่นแซวเล่น
เออ
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะโอเคนะขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครับ
ั
ขอบคุณ
ขอบคุณ
บขอบคุณพิเศษ
นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับลูก
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
อ่ะคู่กันนะคะถอยหลังถอยหลังถอยหลังโอเค
ถอยหลังนิดหนึ่งนะ อ่ะอันนี้ก่อนนะกล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
อ่ะกล้องนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
นะคะ
โอเค
พี่ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอตั้งนิดหนึ่งนะคะโอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ อูใหม่อูตาปื้อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคมาทีนะครับหนึ่งสองสาม
ฮะ
ต้าหัว
อ๋อ
ขยับเลยจ้าผมไม่พี่ชมจ้า เปลี่ยนให้พี่หน่อยจ้า อยากให้คนเข้ามาในซีรีส์ ขอด้วยขอด้วยนะ